สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นรายงานเหตุการณ์ในประเทศ ประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เป็นอย่างหนักจำเป็นครับที่ทุกคนต้องช่วยกันทำได้ง่ายๆ 2 อย่างครับ อย่างแรกคือการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ากระชับกับใบหน้า ปิดปากปิดจมูก ถ้าใช้หน้ากาก2ชั้นก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับ โดยชั้นในเป็นหน้ากากอนามัย ชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้า จะกระชับกับใบหน้าได้ดีขึ้นเป็นอย่างดีครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรครับ เมื่อท่านจะพบปะผู้คนหรือเข้าไปในพื้นที่ที่มีชุมนุมชนต่างๆนะครับจำเป็นครับต้องทำ2อย่างพร้อมกัน เพราะว่าการแพร่ระบาดครั้งนี้เป็นการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและไม่มีอาการนะครับ มาดูครับ วันนี้เรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น 14,802 รายครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ 14,580 รายนะครับ จากต่างประเทศ 5 ราย แล้วก็จากเรือนจำ 217 รายครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ทั้งหมด 1,219,531 รายนะครับ วันนี้ครับเรามีผู้เสียชีวิต 252 คนนะครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิตสะสมไปแล้วทั้งหมด 11,841 คนครับ วันนี้ครับเรายังมีอีก 166,922 รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลสนามและอื่นๆ 142,000 กว่าราย โรงพยาบาลหลัก 24,000 กว่ารายครับ มาดูครับ ผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับ 252 คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราพบว่าผู้เสียชีวิตในวันนี้ครับ เป็นชาย 130 คน หญิง 122 คนครับ ใกล้เคียงกันนะครับ อายุครับ 21 ปีถึง 99 ปีนะครับ ปรากฏว่าค่ากลางอายุคือ 66 ปี ก็หมายความว่าผู้ที่สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปครับ มีโอกาสเสียชีวิตสูงที่สุดนะครับ มาดูต่อครับ จะเห็นตัวเลขเลยนะครับว่า อายุ 60 ปีขึ้นไปเที่ยวนี้ครับ เสียชีวิต 66% คือ 166 รายจาก 252 รายนะครับ ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 60 ปีนะครับ ที่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิต 24% ครับ 60 ราย ที่ไม่มีโรคเรื้อรังนะครับ ต่ำกว่า 60 ปีเสียชีวิต 10% เท่านั้นนะครับ 25 รายครับ แล้วก็มีหญิงตั้งครรภ์ 1 รายเสียชีวิตนะครับ มาดูต่อครับ เราจะเห็นชัดเจนนะครับว่าผู้ที่ มีโรคเรื้อรังที่พบมากที่สุดก็คือความดันโลหิตสูง ถัดไปก็คือเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง อ้วน โรคไต ติดเตียงนะครับ ในจำนวนนี้ครับ เป็นการติดมาจากคนรู้จัก 98 คน ติดในครอบครัว 18 คนนะครับ อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด 116 คนครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นชัดเจนนะครับว่าการแพร่ระบาดเป็นการแพร่ระบาดระหว่างคนสู่คน แล้วก็ติดอย่างไม่รู้ตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นครับ ที่จะต้องระวังนะครับแม้กระทั่งในบ้านนะครับสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างให้ดีครับนะครับ มาดูต่อครับ จังหวัดที่มีการเสียชีวิตมากที่สุดคือกรุงเทพมหานครครับ เสียชีวิต 80 คนด้วยกันนะครับ ปริมณฑลครับอีก 5 จังหวัด 61 คนครับนะครับ จังหวัดที่มีภาคกลางกับภาคตะวันออกเสียชีวิต 54 คนด้วยกันนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับเสียชีวิต 24 คนครับ ภาคใต้เสียชีวิต 20 คน แล้วก็ภาคเหนือเสียชีวิต 13 คนครับนะครับ ที่มาดูครับตัวเลขในการที่มีผู้ติดเชื้อใหม่ในวันนี้นะครับคือ 14,802 รายครับมากกว่าเมื่อวานนี้ 136 รายนะครับ ตัวที่สำคัญคือการติดเชื้อในประเทศครับมี 14,580 รายครับในจำนวนนี้มาจาก 2 พื้นที่ด้วยกันครับพื้นที่แรกสำคัญที่สุดคือพื้นที่การติดในโรงพยาบาลนะครับจากผู้ป่วยโรงพยาบาลครับเราพบว่ามี 12,892 รายนะครับแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งมาจากการสุ่มตรวจในชุมชนครับก็หมายความว่าคนที่เป็น covid-19 นะครับมีหลายคนที่ไม่ทราบว่าเป็น covid-19 ไม่มีอาการครับเราพบ 1,688 รายนะครับน้อยกว่าเมื่อวานนี้ 300 กว่ารายครับนะครับในเรือนจำมี 217 รายน้อยกว่าเมื่อวาน 67 รายครับในเรือนจำก็ไม่มีปัญหาครับ แยกกักตัวผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็จะไม่มีการแพร่ระบาดออกมาสู่ภายนอกนะครับจากต่างประเทศมี 5 รายด้วยกันครับนะครับมาดูต่อครับ จังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดนะครับเรียนให้ทราบเสมอครับว่าจังหวัดที่มีคนอยู่หนาแน่นจะมีการแพร่ระบาดมากนะครับก็คือกรุงเทพมหานคร กับปริมณฑลอีก 5 จังหวัดนะครับ ส่วนต่างจังหวัดที่เหลือ71จังหวัดก็จะเป็นจังหวัดใหญ่ในภาคต่างๆนะครับมาดูครับมาดูตัวเลขอัตราส่วนเทียบกันนะครับ กรุงเทพมหานครครับเทียบกับปริมณฑล5จังหวัดแล้วมีอัตราใกล้เคียงกันนะครับคือ 1.3 กับ 1 กับ 1 นะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครเทียบกับต่างจังหวัดอีก71จังหวัดที่ไม่ใช่ปริมณฑลนะครับเราจะพบว่าต่างจังหวัด71จังหวัดนั้นมีมากกว่ากรุงเทพมหานครประมาณ2เท่านะครับตัวเลขก็เท่า ใกล้เคียงกับเมื่อวานครับนะครับแต่ถ้าเผื่อเอากรุงเทพมหานครบวกกับปริมณฑลเทียบกับอีก71จังหวัดนะครับพบว่าใกล้เคียงกันครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่ชัดเจนนะครับว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีการติดมีการแพร่ระบาดมากกว่าต่างจังหวัดนะครับมาดูต่อครับ เพราะฉะนั้น ก่อนอื่นนะครับมาดูก่อนว่าที่มาจากต่างประเทศมาจากไหนบ้างมาจากฝรั่งเศส1รายสหรัฐอเมริกา1รายกัมพูชา2รายมาเลเซีย1รายครับกัมพูชาทั้ง2รายนี้เป็นสัญชาติไทยเข้ามาช่องทางธรรมชาติทั้ง2รายนะครับมาเลเซีย1รายเป็นสัญชาติไทยเข้ามาช่องทางธรรมชาติด้วยกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนเตือนพี่น้องคนไทยครับอย่าเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติเลยเพราะจะทำให้ท่านนำเชื้อ มาแพร่ระบาดกับคนในประเทศไทยได้ง่ายครับนะครับมาช่องทางปกตินะครับนะครับมาดูต่อครับวันนี้ครับสรุปได้เลยนะครับว่าตัวเลขวันนี้ ยังต่ำกว่า 15,000 คนตัวเลขใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้มากครับมากกว่ากันเพียง100กว่าคนเท่านั้นเองนะครับเมื่อเทียบกับจำนวนหลักหมื่นนะครับแล้วก็การแพร่ระบาดก็กระจายไปทั่วประเทศอัตราส่วนพอๆกันกับเมื่อวานนี้ครับนะครับมาดูครับมาดู10จังหวัดที่มีผู้ที่ติดเชื้อมากนะครับกรุงเทพมหานครเที่ยวนี้เหลือ 3,732 รายครับตัวเลขลดลงนะครับจาก 5,000 เป็น 4,000 ขณะนี้เป็น 3,000 ไปปลายกลางๆนะครับ แล้วก็ปริมณฑลครับ มีเป็นพันคนเพียงจังหวัดเดียวเท่านั้นคือสมุทรปราการครับ 1,200 กว่าคนซึ่งลดลงมาวันก่อนเกือบ 2,000 คนนะครับส่วนชลบุรีครับ ยังเกือบพันคนครับ800กว่าคนนะครับสมุทรสาครดีขึ้นครับไม่ถึงพันคน800กว่าคนนะครับระยอง500กว่าคนนะครับส่วนอยุธยาราชบุรีครับ400กว่าคนนะครับนครราชสีมาฉะเชิงเทรานราธิวาสจังหวัดละ300กว่าคนครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้เป็นตัวเลขที่ ลดลงนะครับแล้วก็ วันนี้ครับ ยังเรียนให้ทราบว่าการแพร่ระบาดก็ประมาณใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้นะครับมากกว่านิดหน่อยนะครับที่มาดูครับมาดูแนวโน้มการระบาดครับมาดูกราฟเส้นตรงสีแดงสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับกราฟเส้นตรงสีแดงแสดงถึงการ แพร่ระบาดของประเทศนะครับสีเขียวของ ต่างจังหวัด71จังหวัดที่ไม่รวมปริมณฑล แล้วก็กราฟสีน้ำเงินเป็นกราฟของกรุงเทพมหานครบวกกับปริมณฑลครับวันนี้ครับจะเห็นว่า กราฟของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นนะครับ ค่อนข้างจะลงเยอะกว่าของ71จังหวัดนะครับ71จังหวัดนั้นค่อนข้างจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ก็อยู่ทั้งหมดนี้อยู่ในขาลงทั้งหมดครับนะครับมีกรุงเทพมหานครเท่านั้นที่ลงช้ากว่าอีก71จังหวัดนะครับ มาดูกันต่อครับ เพราะฉะนั้นครับเมื่ออยู่ในขาลงแล้วพี่น้องคนไทยทุกคนก็ต้องไม่ประมาทด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าจะช่วยทำให้มันยิ่งลงดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็เลยมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะครับจำเป็นครับทุกคนต้องช่วยกันนะครับการ์ดไม่ตกนะครับส่วนวันนี้กรุงเทพมหานครยังไม่มีรายงานตัวเลขของกรุงเทพมหานครเลยนะครับมีแต่รายงานถึง ทีมป้องกันและแก้ไขปัญหา COVID-19 เชิงรุกในชุมชนเป็นระดับ15วันนะครับก็ดีขึ้นครับส่วนการฉีดวัคซีนครับทั้งประเทศนะครับวันนี้ฉีดได้ 33% 1 เข็มนะครับมากกว่าเมื่อวานนี้ 0.6% นะครับ2เข็มฉีดได้ 11.3% ครับมากกว่าเมื่อวานนี้ ประมาณ 0.5% นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ครับเราฉีดได้ทะลุเป้านะครับคือ 800,000 กว่าโดสนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลข ทั้งประเทศ1เข็ม 33% เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับ2เข็มแล้วมากกว่า 10% แล้วนะครับส่วนกรุงเทพมหานครครับวันนี้ก็ไม่ได้รายงานว่ามีฉีดมาเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อวานนี้ตัวเลขยังสูงชัดเจนนะครับ1เข็ม 90 กว่าเปอร์เซ็นต์2เข็ม 12% นะครับเพราะฉะนั้นครับ การฉีดวัคซีนขณะนี้กำลังเร่งฉีดระดมฉีดนะครับจึงทำให้มีผู้ติดเชื้อลดลงนะครับแต่อย่างนั้นก็แล้วแต่ครับพี่น้องทุกคนต้องการไม่ตกด้วยเช่นเดียวกันนะครับขณะนี้ครับได้มีแนวความคิดใหม่นะครับในการมาตรการควบคุม COVID-19 นะครับ ซึ่งเราจะทำควบคู่ไปกับฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างปลอดภัยนะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งอันนี้ครับเราเรียกว่ามาตรการควบคุมโรค COVID-19 แนวใหม่นะครับเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างปลอดภัยนั่นก็หมายความว่าเราจะไม่รอให้โควิดเป็นศูนย์เลยนะครับเราจำเป็นครับที่จะต้องเราทราบครับว่าการแพร่ระบาดของ COVID-19 สายพันธุ์เดลต้าทำให้เราต้องเปลี่ยนแนวความคิดใหม่โควิดเป็นศูนย์นั้นใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ครับโควิดยังต้องอยู่กับเราอีกนานนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่รอให้โควิดเป็นศูนย์เราจะปรับให้เราอยู่ร่วมกับโควิดได้โดยให้มีอันตรายน้อยที่สุดนะครับเราก็ปรับครับโดยใช้ มาตรการต่างๆนะครับเรามีมาตรการส่วนบุคคลกับมาตรการส่วนองค์กรนะครับและที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือมาตรการของลูกค้านะครับ มาตรการทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับเราจะเรียกว่า COVID Free Setting นะครับคือ COVID Free Setting จะมีมาตรการขององค์กรกับมาตรการของบุคคลนะครับบุคคลก็จะเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับ บุคลากร ขององค์กรกับลูกค้านะครับมาดูครับเราจะเห็นว่า มาตรการองค์กรที่เรียกว่า COVID Free Environment นั้นนะครับเราต้องทำให้องค์กรนั้นสถานที่นั้น มีการระบายอากาศที่ดีแล้วก็ เว้นระยะห่างที่ดีแล้วก็ปลอดโควิดนะครับส่วนบุคลากรครับที่ในองค์กรนะครับเราก็ต้องมีการตรวจ เชื้อทุกสัปดาห์ครับเราต้องฉีดวัคซีนกันให้ครบนะครับ โดยตรวจเชื้อจะตรวจใช้วิธี Antigen Test Kit นะครับส่วนลูกค้าครับลูกค้าที่มาใช้บริการในองค์กรนั้นนะครับก็ต้องฉีดวัคซีนให้ครบต้องมีตัวแสดงว่าฉีดวัคซีนครบต้องมีตัวแสดงว่าถึงแม้ว่าถ้าไม่ครบก็ต้องมีการตรวจ Antigen Test Kit ว่าไม่มีเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งเหล่านี้จะมีการค่อยๆทำกันไปเดือนกันยายนนะครับแล้วเดือนตุลาคมก็จะพร้อมที่จะนำเอามาใช้กันจริงๆนะครับยกตัวอย่างครับเช่นเที่ยวนี้ครับเรามีมาตรการเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับเพราะฉะนั้นร้านอาหารนี่ก็คือมาตรการการปลอดภัยสำหรับองค์กรนะครับแล้วก็ ซึ่งองค์กรร้านอาหารนั้นก็มีสถานที่แล้วก็มีพนักงานนะครับส่วนลูกค้านั่นก็คือผู้รับบริการนะครับมาดูครับเราจะเห็นว่า COVID Free Setting ของร้านอาหารนั้นนะครับก็มีสภาพแวดล้อมกับพนักงานซึ่งเป็นคนนะครับเพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมสถานที่นะครับเราทำความสะอาดจุดสัมผัสบ่อยๆนะครับโต๊ะที่นั่งนะครับมีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือประจำโต๊ะนะครับที่สำคัญคืองดจัดบุฟเฟ่นะครับจะได้ไม่ใช้ ภาชนะร่วมกันนะครับแล้ว ในการจัดสถานที่นั้นครับต้องเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะครับสำหรับบุคคลสำหรับโต๊ะอาหารนะครับไม่ควรนั่งโต๊ะตรงกันข้ามถ้ามีฉากกั้นก็จะดีขึ้นนะครับพื้นที่ปรับอากาศครับใช้ได้นั่งได้ไม่เกิน 50% พื้นที่โล่งที่ไม่มีปรับที่พื้นที่เปิดนะครับนั่งได้ 75% นะครับแล้วก็จำกัดระยะเวลาทานอาหารไม่เกิน 1 ชั่วโมงครับนะครับส่วนระบบระบายอากาศของสถานที่นั้นนะครับต้องมีการระบายอากาศที่เหมาะสมตามจำนวนคนนะครับมีการระบายอากาศในพื้นที่ที่ให้กินอาหารทุก 1 ชั่วโมงนะครับห้องน้ำก็ต้องมีการระบายอากาศที่ดีครับส่วนพนักงานครับพนักงานนั้นต้องฉีดวัคซีนครบนะครับคัดกรองพนักงานโดยแอปไทยเซฟไทยหรือแอปอื่นๆนะครับแล้วก็ห้ามพนักงานรวมกลุ่มกันหรือกินอาหารร่วมกันนะครับสำหรับผู้ให้บริการครับผู้มาใช้บริการนะครับผู้ใช้บริการครับ ก็ต้องคัดกรองความเสี่ยงด้วยแอปไทยเซฟไทยหรือแอปอื่นๆนะครับแล้วก็มีมาตรฐาน DMHTTA นะครับในอนาคตครับต้องมี COVID Free Pass นะครับ ก็คือเครื่องมือที่แสดงว่าได้ฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับและคนที่ติดเชื้อโควิด 1-3 เดือนภายในนี้นะครับแล้วก็ต้องมีการถ้าใครไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็ต้องตรวจเชื้อ โควิดด้วย Antigen Test Kit ให้ผลเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นครับตรงแบบนี้สิ่ง เครื่องที่แสดงสิ่งเหล่านี้ใช้เฉพาะใน ร้านที่มีเครื่องปรับอากาศเท่านั้นนะครับก็ยังเป็นการซักซ้อมในเดือนกันยายนครับเดือนตุลาคมจึงจะเริ่มใช้งานจริงนะครับทีนี้มาดูครับมาดูต่อนะครับเรื่องถังออกซิเจนนะครับเป็นถังที่เป็นแก๊สอันตรายต้องรู้วิธีใช้ต้องรู้ก่อนใช้ต้องรู้ระหว่างใช้แล้วก็ต้องรู้หลังใช้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นแก๊สที่มันระเบิดได้ติดไฟได้อย่างง่ายดายนะครับต้องมีถังดับเพลิงเสมอนะครับแล้วก็ต้องระวังตอนใช้นะครับให้ห่างจากครัวระวังเปลวไฟนะครับผู้ใช้ไม่ควรใช้แอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับหลังใช้ต้องปิดวาล์วให้สนิทครับนะครับการสูบบุหรี่ครับเพิ่มความเสี่ยงของ COVID-19 3.47 เท่านะครับระวังห้ามสูบในโรงพยาบาลสนามนะครับหรือที่พักฟื้นครับนะครับเพราะฉะนั้นสรุปสถานการณ์ในประเทศในวันนี้ครับผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น136รายครับทำให้มีผู้ติดเชื้อใหม่ 14,802 รายนะครับมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น62คนทำให้มีผู้เสียชีวิต252คนครับการระบาดในประเทศนะครับและกรุงเทพมหานครผ่านจุดสูงสุดมาแล้วกำลังอยู่ในขาลงนะครับพี่น้องต้องระวังครับการ์ดไม่ตกด้วยนะครับเพราะเรากำลังมีมาตรการผ่อนปลนเรื่อยๆครับในเดือนกันยายนนี้ครับได้มีมาตรการ ผ่อนปลนต่างๆนะครับพื้นที่สีแดงเข้มครับได้มีมาตรการต่างๆผ่อนปลนนะครับซึ่งรวมทั้งกทมด้วยนะครับจังหวัดอื่นรวมด้วยเป็น29จังหวัดนะครับ และมีการเตรียมพร้อมครับที่จะมีมาตรการควบคุม COVID-19 แนวใหม่เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและอยู่ร่วมกับ COVID-19 อย่างปลอดภัยนะครับในตลอดเดือนกันยายนนี้ครับจะเริ่มให้มีการคุ้นเคยต่อแนวทางเปิดกิจกรรมอย่างปลอดภัยด้วยหลักการที่เรียกว่า COVID Free Setting นะครับเป็นหลักการส่วนบุคคลและส่วนองค์กรครับซึ่งองค์กรจะมีมาตรการสิ่งแวดล้อมที่ปลอดโควิดนะครับเรียกว่า COVID Free Environment ส่วนบุคคลครับจะมีพนักงานปลอดโควิดเรียกว่า COVID Free Personnel และลูกค้าปลอดโควิดโดยไม่รอให้โควิดเป็นศูนย์นะครับจึงจะปฏิบัติไม่รอนะครับ ก็เพื่อให้อยู่กับโควิดได้อย่างปลอดภัยครับนะครับ ตัวอย่างเช่นร้านอาหารครับ สถานที่ต้องมีการระบายอากาศที่เหมาะสมกับจำนวนคนที่ใช้บริการนะครับ ห้องน้ำมีการระบายอากาศที่ดีทำความสะอาด จุดสัมผัสบ่อยๆ และงดจัดบุฟเฟ่นะครับ มีการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรครับ ทั้งบุคคลและโต๊ะอาหารนะครับ ไม่มีการนั่งโต๊ะตรงกันข้าม อาจมีฉากกั้นนะครับ พื้นที่ในพื้นที่ที่ร้านมีเครื่องปรับอากาศนะครับ นั่งได้ 50% นะครับ พื้นที่เปิดนั่งได้ 75% เวลารับประทานอาหารจำกัดเพียง 1 ชั่วโมงนะครับ พนักงานครับจะต้องฉีดวัคซีนครบ คัดกรองพนักงานโดยใช้แอปไทยเซฟไทยหรือแอปอื่นๆนะครับ ห้ามพนักงานรวมกลุ่ม หรือกินอาหารร่วมกันนะครับ ในอนาคตครับจะมีการตรวจเชื้อพนักงานด้วย Antigen Test Kit ทุกสัปดาห์ครับ ผู้ใช้บริการครับจะต้องมีการคัดกรองด้วยแอปไทยเซฟไทยนะครับหรือแอปอื่นๆ แล้วก็มีมาตรการ DMHTTA นะครับ ในอนาคตอาจจะมีแอป หรือมีหลักฐานอื่นที่ฉีดวัคซีนครบ หรือ COVID Free Pass หรือตรวจ Antigen Test Kit ผลเป็นลบนะครับ หรือติดเชื้อมาแล้ว 1-3 เดือนนะครับ เฉพาะทำอันนี้เฉพาะร้านที่มีเครื่องปรับอากาศครับ เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้ครับจะเป็นการเริ่มซักซ้อมความคุ้นเคยในการปฏิบัติ และเริ่มมีการใช้จริงเดือนตุลาคมครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อย ตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ